สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมกลิ่น oud ค่ะของ Dior Oud Rosewood และเปรียบเทียบกับตัวที่โด่งดังมากๆ และเป็นตัวที่นุ้ยชอบมากๆนะคะ นั่นก็คือของ Louis Vuitton ค่ะ Ombre Nomade กลิ่น Maison Christian Dior Oud Rosewood นะคะนุ้ยก็ไปได้ sample มานะคะนุ้ยก็ลองมาสักพักแล้วค่ะ จริงๆต้องรีวิวสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ก็เลื่อนไปเลื่อนมานะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่น oud ตามชื่อเลยค่ะ กลิ่นนี้ออกมาปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างใหม่นะคะ สไตล์ของเขาก็คือ Amber Woody นะคะ ก็สำหรับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย Perfumer นะคะคือคุณ François Demachy ค่ะ โน้ตของเขา top note เปิดมาด้วยราสเบอรี่เพราะฉะนั้นตอนเปิดจะมีความ juicy แบบออกแนวผลไม้แต่ว่าก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ แต่มันจะมีความน่ารักของเขาอยู่นิด ๆ ด้วยค่ะ เนื่องจากเขามีราสเบอรี่แล้วก็มี quince ด้วย ซึ่งจะออกกลิ่นคล้ายๆกับแพรผสมฝรั่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความอมเปรี้ยวนิด ๆ สดใสหน่อยๆ แต่ว่า oud เนี่ยขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ Middle note จะเป็น Animal notes กลิ่นสัตว์ <laughs> แล้วก็ Sandalwood กลิ่นไม้จันหอมนะคะ Base จะเป็น Agarwood หรือว่า oud นะคะ และก็ Rosewood ค่ะ อืม เปิดมานะรู้สึกว่ามันความ animalic เนี่ยขึ้นมาแล้ว แล้วก็ความ juicy ของผลไม้บวกกับความอมเปรี้ยวคล้ายๆกับเหมือนมี citrus หน่อยๆเนี่ยขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหอมแล้วก็หนักบวกกับความ animalic หน่อยๆ เหมือนกับเป็นไม้ผสม animalic พอดมรวมๆแล้วจะทำให้นึกถึงหนังค่ะ ตอนแรกนึกก็นึกถึงหลายๆ กลิ่นเลยนะที่มีความเป็นหนัง อย่างเช่น Ombre Leather นึกก็ไปลองมาเหมือนกันนะ มีความเหมือนหน่อยๆ แต่ไม่ได้เหมือนมากค่ะ คือ Ombre Leather เนี่ยจะมีความเป็นวานิลาผลไม้ที่ชัดเจนกว่า Rosewood Rosewood จะรู้สึกถึงความเป็น oud ที่ชัดกว่า ทีนี้ถ้าเทียบกับ Louis Vuitton Ombre Nomade นะคะ เป็นกลิ่นที่นุ้ยชอบมาก เนี่ยโหคล้ายกันไหม เพราะอันเนี้ยกลิ่นที่เขานำก็คือเป็น oud กับกุหลาบเหมือนกัน แต่พอเทียบกันแล้วนะ คือ Louis Vuitton จะมีความ smooth มีความเป็นออกแนวเอ่อ amber rose กุหลาบชัดกว่า ครั้งแรก ๆ ที่นุ้ยดมอันนี้เดี่ยวๆนุ้ยไม่ค่อยรู้สึกถึงความเป็นกุหลาบนะ เพราะว่า oud เขาค่อนข้างแรง แต่พอเมื่อเทียบกับ rosewood แล้วอะกลิ่น rose ในเนี้ยขึ้นมาชัดเจนมากกว่ามาก แล้วมันมีความ smooth นวลละมุนวานิลา amber หวาน เป็นหวานที่ค่อนข้างข้นกว่าด้าน rosewood นะคะ แต่ว่าเป็นหวานที่ออกแนวแพง แล้วก็แบบ smooth กลมมากๆอะค่ะ Rosewood เนี่ยหอมนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับอันนี้แล้ว ความ sharp ของเขาจะมีมากกว่ารู้สึกว่ากลิ่น oud ของ Rosewood เนี่ยจะออกแนวของ Jo Malone Oud Bergamot อะค่ะ จะออกแนวนั้นคล้ายๆออกแนวหนัง Dettol หน่อยๆ oud ที่ sharp นิดๆนะคะ animalic บ้าง แต่ว่ายังไม่ได้รุนแรงมาก แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ยากเกินไปค่ะ ราคานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบ เหรียญ หรือว่าที่เมืองไทย แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เหรียญ หรือว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คือถ้าเทียบกับตัวหลุยส์วิตตองแล้วก็ถือว่าถูกกว่า เพื่อนๆคนไหนเคยลอง Oud Rosewood บ้างคะแล้วชอบไหมลองคอมเมนต์กันมาข้างล่างนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครเคยลองหลุยส์วิตตองชอบไหมเอ่ย ลองคอมเมนต์กันมานะคะ นี่เป็นหนึ่งในกลิ่นที่สามีนุ้ยชอบมากๆ พลังทำลายล้างสูงมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าใครชอบกลิ่น oud นะคะ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เขานะคะ เป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยวิธีง่ายๆค่ะ กด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะพอเวลาผ่านไปค่ะ Rosewood เนี่ยเขาก็มีความจุยซี่ของผลไม้ลดลง oud ก็จะนำหน้ามากขึ้นค่ะ คือจะว่าไปไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเพียงแต่ความจุยซี่ของผลไม้มันลดลงเท่านั้นเอง กุหลาบเนี่ยจะอยู่เบาๆ แล้วพอเทียบกับ Tom Ford Ombre Leather กลิ่นนั้นจะมีความ fruity มากกว่าอย่างชัดเจนเลยนะคะ คือจะว่าไปกลิ่นไม่ได้เหมือนกันยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งไม่เหมือนเลยค่ะ เพราะว่าของ Dior จะจะรู้สึกทันทีว่ามันเป็น oud ที่ชัดเจน และถ้าเทียบกับของ Louis Vuitton แน่นอนกุหลาบชัดกว่า intense มากกว่า โดยเฉพาะยิ่งเวลาผ่านไปมีความ smooth นุ่มนวล หวานแบบกลมมากกว่าค่ะ คนที่ชอบกลิ่น oud ที่แบบ smooth จริงๆอะนะ นุ้ยแนะนำหลุยส์วิตตองนะคะ แต่ว่าเนื่องจากราคาเขาค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าคนยังไม่พร้อมก็อาจจะมาลอง Oud Rosewood ก่อนก็ได้ค่ะ กลิ่นเขาไม่ได้เหมือนกันเลยนะคะ คือถ้าเพื่อนๆลองดม Oud Rosewood เนี่ย มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกถึงกลิ่นนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากลิ่นนี้จะมีความนุ่มนวลแบบเย้ายวนมากกว่าเยอะ แต่เนี้ยเวลาดมก็รู้สึกเฮ้ยมันดูแพงดูเท่ ด้วยความที่เป็น oud animalic ไม้ถ้าเทียบกับ Tom Ford เอ่อ Ombre Leather นะจะรู้สึกถึงความเป็นหนังมากกว่าเอ่อ Rosewood จะรู้สึกถึงความเป็นไม้ในทำนอง oud มากกว่าค่ะ แล้วก็หวานน้อยกว่าด้วย กลิ่นค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเทียบกับหลุยส์วิตตองแล้วเนี่ย อันนี้ชัดมากกว่าเยอะติดข้ามวันได้ชัดมากๆ อันนี้ผ่านไป แปด ชั่วโมงกลิ่นก็จะ drop ลงแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากใช้ไปที่ทำงานจริงๆนะ ก็นุ้ยแนะนำให้สเปรย์น้อยๆแต่จริงๆเราไม่ค่อย safe เท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะมีคนไม่ชอบกลิ่น oud ก็ได้นะคะ แต่ว่านุ้ยยังรู้สึกว่าปลอดภัยกว่านี้ เพราะนี่เขาฟุ้งดีมากๆ Rosewood เนี่ยสำหรับอากาศเย็นเล็กน้อยอย่างช่วงนี้วอชิงตันอาจจะเกือบเกือบยี่สิบ องศาค่ะ ก็ไม่ได้ฟุ้งมากมายจะฟุ้งเล็กน้อยค่ะ แล้วก็กลิ่นก็ drop ไปเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะผ่านไป แปด ชั่วโมงกลิ่นก็จะเป็น skin scent ไม่ได้รุนแรงอะไร ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออถ้าสเปรย์น้อยๆเนี่ยอาจจะพอใช้ไปทำงานไหว แต่ทางที่ดีก็นึกว่าเอาใช้ไปงานกลางคืนจะ safe กว่ามากกว่าค่ะ กลิ่นเนี้ยมันออกแนวแมนมากกว่าผู้หญิงนะคะ ถ้าผู้หญิงชอบก็คือต้องออกแนวเท่ๆนิดนึงเลยนี่แนะนำสำหรับงานกลางคืนหรือว่าออกไปเดทดินเนอร์แต่ต้องเป็นเดทดินเนอร์ที่เราคุ้นเคยกับคนคนนั้นแล้ว แล้วรู้ว่าเขาโอเคกับกลิ่นเดี๋ยวทำนอง animalic เน็ตๆไม้ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะโอเค ไม่ได้ถึงกับใช้ง่ายและก็ไม่ได้ถึงกับใช้ยากเกินไปนะคะ ถือว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหอมเลยนี่ค่อนข้างชอบนะคะ แต่ถ้าเทียบกันก็คือหลุยส์วิตตองยังหอมมากกว่าเยอะมากๆนะคะ ทั้งสองกลิ่นนี้เหมาะกับคนวัยทำงานเป็นต้นไปแล้วค่ะ เด็กมหาลัยใช้ก็อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไปลองได้นะคะว่าใช่สไตล์เราหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นกลิ่นอูที่ใช้ได้ไม่ยากเกินไปนะคะ เหมาะกับคนที่เริ่มอยากจะเข้ามาใช้กลิ่นอูหรือไม้กฤษณาเนี่ยนี่ว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าลองเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย